โอ้ตรงนี้ลึกมากเลยแม่เกาะดีๆนะ ไปแล้วลงไปเอาแล้ว ขึ้นแล้ว
คนดีสไตล์
คือจะบอกว่ามันเป็นความไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย
ใช
จ่ ริงๆอ่ะต้องให้ทุกคนไปดูภาพเมื่อเช้าก่อนว่าเราทำอะไรกัน
อืม
เป็นนางฟ้าเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเป็น
แล้วต้องมาเป็น
นางป่า
นางเงือก นางนางไม้
นางไม้ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาแบบ สังเวยความสุข <laughs> มาเป็นนางฟ้า
เนาะ รีแลกซ์ ใช่นางนางไม้ยังจะนางป่าอยู่
เอาเป็นนางฟ้า มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เออระหว่างปราจีนนะคะบ้านบ้านสร้างปราจีนกับนครนายก
เออ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สวนลุงเล็ก อืมเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อน
คืออะไรนะ
ขุนด่านปราการชน
เออ
เออแล้วเขาก็จะมีล่องแก่งมีขับ เอ ที วี มีเล่นเพนบอลคือมีกิจกรรมมากมายเลยกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ อือหือตอนแรกเราว่าเราจะมาเอาแค่แบบขาจุ่มน้ำเฉยๆแต่ทีนี้พอเห็นคนเขาเล่นล่องแก่งกันแล้วก็รู้สึกแบบว่า
เออ ใช่ อยากเล่นบ้าง
อยากเล่นบ้างก็เป็นความแบบไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะแต่เตรียมเสื้อมา
ใช่ล่องแก่ง หนึ่งพัน บาทเล่นได้ไม่เกินแปดคนแต่วันนี้ของเรามาหกคน
จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเมย์ยังไม่เคยเล่นล่องแก่งที่มันเป็นของจริงในธรรมชาติเลยนะ เคยแต่เล่นบนห้าง ครั้งนี้ก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ลองเล่นของจริงว่ามันจะเป็นยังไง
ขอย้ำนะคะ ราคาล่องแก่งของสวนลุงเล็กเนี่ยในราคา หนึ่งพัน บาทเล่นได้ แปด คน แต่พอดีว่าวันนี้เรามากันแค่ หก คน
พอเราจ่ายเงินอีกที่หนึ่งเราก็จะได้บัตรสีฟ้ามา แล้วเราก็บัตรสีฟ้าเนี่ยไปยื่นให้กับพนักงาน พอยื่นเสร็จเราก็จะมาเลือกชูชีพกันเลย
ชูชีพที่เขามาให้เลือกเนี่ยมีไซส์ใส่ได้นะ S M L
แล้วยายสมอยู่ไหนเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม ได
โอ้ยายสมจะลงน้ำแล้วนะ
้ อืมยายสมลงน้ำแล้ว
โอ้โหครับว่ะ
ตากล้องอะมัวแต่ถ่าย คนอื่นเขาใส่เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ดูซิเรายังลีลาอยู่เลยเนี่ย
โอเค
อ่ะ
ได้เนาะ
พร้อมคัช
ไปเลย
แล้วไม่มีที่
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ก้นเหรอ โอเค ไปเลย ไปเลย
หลังจากที่เราใส่เสื้อชูชีพกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่เขาก็จะนำหมวกมาให้เรา แล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นรถกระบะเพื่อที่จะนั่งไปที่ต้นน้ำเราจะไปปล่อยเรือแล้วก็ปล่อยคนกันไว้ที่นั่น เราจะเริ่มล่องแก่งตั้งแต่ต้นน้ำไหล ลงมาเรื่อยๆ
เฮ้ยตื่นเต้นแล้ว
คุณลุงนี่พูดแบบพูดเก่งมากเลยนะคุณลุงคนเนี้ยน่ารักมากพร้อมไหมน้อง
พร้อมครับ
เนี่ยตั้งแต่เรานั่งมาเราก็นึกว่ามันเป็นหลังคารถด้วยแต่จริงๆเปล่าเลยคือเรือมันอยู่ข้างบนน่ะ ยี่สมเหมือนมินเนี่ยนอะ
ตลก
เย็นไหมคะ
จากนั้นเราก็ปล่อยเรือลงน้ำเลย
ลากเรือลงไปแล้ว
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกคะหนู
หนู
นางฟ้างานบุญเมื่อเช้า
ยายสมรับบท วี ไอ พี ขึ้นเป็นคนแรกเลย
แม่นั่งกลางแม่นั่งกลาง แม่นั่งกลาง แม่พาแม่มาเชือดมาเนี่ย
จากนั้นเราก็ทยอยขึ้นเรือกันทีละคน
พร้อม Let's go
เอาเอากล้องคนข้างหลังเพราะเราต้องถือพาย
เฮ้ย
ไม่ได้ต้องถือ
เหรอ
เหรอ
พาย
นางเอกมานั่งหน้าเลย
ถูกแล้วผู้ชายเขานั่งหลังถูกแล้ว
ผู้ชายนั่งหลังอยู่แล้ว
อ่ะ
งั้นงั้นเราถือพายแล้วเมย์มาอยู่นี่
อากล้อง อากล้องโอเคโอเคโอ้มีความวุ่นวาย
แบบนี้แหละค่ะ My Hero ของเราเสียสละให้ทุกอย่าง
ไป
อ้าวเดี๋ยวฟังลุงหน่อยนึง
จ้า
ขวาพายซ้ายนั่งเฉยๆขวาพายขวาพาย
โอเค ขวาไป เออ โอ้ คือแรงโอ้ตรงนี้ลึกมากเลยไปแล้วลงไป
เป็นไรอ่ะ
สร้างบรรยากาศให้เขา มาแล้วขึ้นมาแล้วว้าว เฮ้ยตรงนั้นมีคลื่นแล้วเอาแล้ว เอาแล้วแม่เกาะดีๆนะแม่ห้ามตกคนแรกนะโอเค โอ้ยตรงนี้แรงมากเลยโอ้ บิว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  หมด หมดหมดแล้ว
คิดว่าเราน่าจะผ่านตรงที่เราเคยกางเต็นท์ด้วยทุกคน
ใช่แล้วตอนตอนที่เรากางเต็นท์คือเราก็อยากเล่นล่องแก่งอยู่เนาะว่าอยู่ว่าเขาเอากันมาจากไหนแบบมาตรงไหนกัน
เอ่อข้างๆอ่ะ ใช่
อ๋อ รู้แล้วมาตรงไหน
รู้แล้ว
นี่ไง
แล้วเราว่ามันน่าจะผ่านตรงจุดที่เรากางเต็นท์
ใช่ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะทุกคน
ใช่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นกดดูคลิปนั้นด้วยคลิประเบิด
แม่เรารู้แล้วว่าที่นั่งตรงไหนสบายสุด
ตรงไหน
ตรงเราเนี่ย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อันนี้เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งที่พอเราล่องแก่งมาถึงสักตรงกลางกลางๆเนี่ยแหละแล้วเราก็จะมาเล่นสไลเดอร์กัน
อืม
ตรงนี้จะเป็นจุดให้เราแวะเล่นสไลเดอร์นะคะ โอ้โหบังหน้าเลยนะคะทุกคนเฮ้ยน่าสนุกอ่ะ
โอ้ยนี่น้องก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย
เราจะเป็นหน่วยกล้าตายให้กับแก๊งเรานะคะ
ไปคนเดียวก่อนเนาะ
ไปพร้อมกันดิ
เอาไปดินะ ใช่ใช่
เออว้าเย็นก้น ไปยัง
เดี๋ยวนะ
มันไม่ มันไม่ลื่นว่ะ มันไม่ลื่น
น้องปลา ไง เป็นไง
อุบัติเหตุครั้งใหญ่
เป็นไงขอบปูน เป็นไง
ขอบหินก็มันไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นตลอดเล่นอะไรไม่ระวัง
อืมแตกหนึ่งแอนเตอร์ซินไม่จ่ายกูจ่ายเองเนี่ยแหละ
พอเมยได้แผลทุกคนก็เลยบอกปะไปต่อ
ไปต่อ ไม่มีใครสนใจเลย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้แน่นอนที่เราเคยมากางเต็นท์กันที่นครนายก
ใช่จำได้หรือเปล่า
เราอะจำได้แน่นอนเดี๋ยวดูนะเห็นไหมนะตรงนั้นแหละจริงๆด้วยใครยังไม่เคยดูคลิปนี้ไปย้อนดูได้เลยนะมีทั้งหมดสอง อี พี นะเป็นคลิปแรกก็คือมีระเบิดส่วนคลิปที่สองก็คือกางเต็นท์หน้าฝนเนาะอู้ โอ้โห ถ้าไม่โดนไผ่บาดนี่เหมือนแบบมาเล่นล่องแก่งไม่ถึงอะล่องแก่งของเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพราะว่าใกล้จะไปถึงจุดหมายละ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ฝั่งกันแล้วนะคะเราใช้ระยะทางเนี่ยมาประมาณสิบกิโลได้ใช่ไหม
ใช่
เออจากนั้นเราก็ขึ้นฝั่งมาเพื่อที่จะนั่งรถกระบะเนี่ยกลับไปยังที่เดิม
อืมย้อนกลับไปที่เดิม ไปขึ้นรถกระบะมาแล้ว
อืมทุกคนดูตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
คือจะบอกว่ามันเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่แบบไม่ค่อยบ่อยครั้งที่เราจะยืนอยู่หลังกระบะอย่างเงี้ยทุกคน แล้วอันนี้คือตัวเปียกด้วย แล้วบรรยากาศดีด้วยฝนก็หยุดตกแล้ว อากาศก็ไม่ร้อน มันแบบ ธรรมชาติอะ
คือ feel มันดีค่ะ ข้างทางก็มีภูเขาใช่ไหม และที่สำคัญเนี่ยเราได้เจอควายด้วยนะทุกคนเนี่ย อยู่ข้างทางคือเราใกล้ชิดกับเขามากควายเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้ละ
ใช่ เขาเจออยู่ทุกวันเลย
เหมือนเขาเลยเขาก็เจอทุกคืนเลย
<laughs> นี่ออกมาที่ถนนใหญ่แล้ว
หูโชว์หัวล้านด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นถนนใหญ่ก็รู้แล้วแหละว่าใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็ จะไปแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ แล้วก็ชอบช่องของเราสองคนก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกัน แต่คลิปนี้ไปก่อนละ ไปขออนุญาตไปทำแผลก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
คนดี
สไตล์ เราจะเป็นหน่วยกล้าตายให้กับแก๊งเรานะคะ
ไปคนเดียวก่อนเนาะ
ไปพร้อมกันดิ
เอาไปดินะ ใช่ใช่
เออว้าเย็นก้น ไปยัง
เดี๋ยวนะ
มันไม่ มันไม่ลื่นว่ะ
มันไม่ลื่น
น้องปลา มันหลวมมันหลวม ไม่ดึงหัวกูเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ เกือบลอยไปแล้ว อ้ามีจับมีไหม